เป็นต้อกระจกค่ะ ก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
อันนี้แค่ได้สองเดือน นี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว ไม่ต้องไปผ่าตัด
ค่ะ
เออได้ทานยาอันนี้แล้วก็คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ
ค่ะ
อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย ตอนนี้อาการมองเห็นดีขึ้นมากเลย แพ้แสงไม่มีแล้วครับ ไม่เป็นแล้วครับ
อันนี้ป้าป้อมนะคะ เป็นต้อกระจกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ได้ไปหาหมอประจำนะคะ
ค่ะ
คือก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยตลอด มันก็ยังไม่หาย เขาก็ให้ให้น้ำตาเทียมมาหยอด ปกติมันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้น เขาก็บอกคุณป้าผู้สูงวัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ พอดีคุณป้าก็มาดูทีวี ก็ได้เห็น ดีคอนแทค เขาก็บอกว่าอะไรอ่ะ ผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ย คุณป้าก็อยากทานก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
ก็คุณป้าได้ทานไปหนึ่งกล่องแรกนะคะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้า
ก็รู้สึกชัดชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
ก็หลังจากที่ทานดีคอนแทคไปหนึ่งกล่องแรกนะคะ ไปพบแพทย์ก็ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ แพ้แสงตาผ้ามัว ความดันลูกตาก็ลดลงเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ
แม่ชื่อนางถนอมโดดสุด อายุแปดสิบสองเป็นต้อกระจก ก็แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็น
อืม
มันถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บเจ็บคันๆน่ะ มันมีมีการเคือง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใส่ใส่แว่นมันก็มันก็ช่วยได้นิดหน่อย
ค่ะ
แต่มันมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่พอมามาทานยาอันนี้ก็คือได้ผล อันนี้แค่ได้สองเดือน นี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว ก็คือมันจะสว่าง
ค่ะ
มันจะไม่เป็นหมอก มันจะ
อื
คือว่า
ม
เอ่อได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
ค่ะ
ก็ภูมิใจที่จะไม่ต้องไปผ่าตัด
ค่ะ
เออได้ทานยาอันนี้แล้วก็คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
พอได้ทานไปนะคะ เอ่อ คุณแม่ก็มีอาการแพ้แสงหายไปนะคะ หมอกหมอกก็จางลงค่ะ ตาผ้ามัวก็มองแจ่มชัดขึ้นใสขึ้นนะคะ คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานแล้วปลอดภัยค่ะ
มั่นใจมากเลยค่ะพอทานแล้วได้ปลอดภัยมาก
ค่ะ ค่ะ
คือคือมันจะเกี่ยวกับว่าความดันด้วย
อืม
อ่าความดันสูงนะแต่แล้วรู้สึกว่าทานมันก็จะจะดีขึ้น
อืม
คือมันจะไม่ปวดกระบอกตาอะไรแบบเนี้ย มันมันจะดีมาก
อืม
ชื่อปัญญภพพันคู อายุ ห้าสิบสี่ ปี เมื่อก่อนจะแสบตาคันตาระคายเคืองตา บางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอยู่อยู่ในดวงตานะครับ ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ
ค่ะ
อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย ตอนนี้อาการมองเห็นดีขึ้นมากเลย แพ้แสงไม่มีแล้วครับ ไม่เป็นแล้วครับ
ค่ะ คุณพี่มั่นใจไหมคะว่าทานดีคอนแทคแล้ว ดีขึ้นแล้วก็ปลอดภัย
มั่นใจครับว่าดีคอนแทคทานแล้วบำรุงสายตาทำให้สายตาของผมหายจากอาการแสบคันและขี้ตาอะไรแพ้แสงต่างๆนะครับ และผมก็จะทานต่อไปเพื่อบำรุงสายตาของผม
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทค ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค